ลาเต้ เฮ้ย บอกไม่ให้ดึง ยัง บอกว่าไม่ให้ดึงเข้าใจไหม เข้าใจไหมว่าไม่ให้ทำของพังเข้าใจไหม ยังอีก แตะ พี่แอ เต้กัด ท่อน้ำแล้ว อ่ะ มาละ มาละ แอะ บ้า บ้า ไอเต้บ้า เอออะไรล่ะ เถียงอีก มันจะมาเถียงอีกเดี๋ยวเหอะ แน่ใจเหรอ แน่ใจใช่ไหม ฮะ แน่ใจใช่ไหม ยังอีก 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 ฮะ